เออเออเออไม่มี ไม่มีนะ ไม่มีนะ แล้วมันมีทั้งผีแบบเป็นแบบหัวลอยมาแล้วก็มีเหมือนขา แล้วก็เป็นผีที่ยืนอยู่ แล้วก็โผล่มาเสื้อขาวเสื้อดำอะไรก็ไม่รู้ โหมีกรีดเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ไอ้ผีผีเสื้อขาว อ้าวโหมันดึง มันดึงเราไอ้บ้าเอ้ย เอาละค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ เรามาเจอเกมนี้นะคะ Slendrina นะห้องใต้ดินนะคะฮู้น่าจะเป็นเกมผีจากคอมเมนต์เอ่อที่เขาเล่นมานะคะ ต่างก็บอกว่า อะไรนะ กรี๊ดเสียงหลง เกมดีตกใจผีเซ็กซี่มากนะคะ แล้วก็อะไรนะ คือแบบเออตกใจอะไรอย่างงี้ ก็อยากจะรู้ว่าเราจะตกใจแค่ไหน ทั้งหมดมีอยู่สามด่านนะคะ เออ ให้เลือกโหมดด้วย ขอ easy แล้วกัน อ่าอ่าเอาไม่เคย ไม่เคย เพราะว่าเกมผี เราจะตกใจมาก เพราะจากที่คอมเมนต์เขาบอกตกใจนู่นนี่นั่นขอ easy แล้วกัน ดูว่าผีเขาจะโผล่มายังไงนะคะ จะเหมือน เอ่อ เกมที่เราเคยเล่นหรือเปล่า เพราะว่าเป็นเหมือนแนวคล้ายๆกันนะคะ นี่เหมือนแบบเออห้องใต้ดินแล้วก็มาวิ่งเก็บ เอ่อ เราต้องเก็บหนังสือนะคะจำนวนแปดเล่ม อ่า มีทั้งหมดสามประตูเราเลือกประตูนี้เป็นประตูแรกขอเข้ามาก่อนละกัน โอ้เออ อย่างน้อยเสียง เอ่อ เสียง อุ๊ย อะไรอะ ไอ้บ้าเอ้ย อะไร อะไร มันแอบอยู่นั่นคืออะไร ไปไม่ได้ใช่ไหม งั้นก็ไม่ไป เอ่อ เสียงซาวไม่น่ากลัวเท่า เอ่อ เกมอันนั้นนะ อะไรนะ The Eye เหรอ ใช่ อุ๊ย นี่ไง เจอแล้ว อุ๊ย ประตูนี่ไปโผล่ไอ้ประตูไอ้ ไอ้ที่มันโผล่หน้ามาแน่เลย เราจะไม่เปิด <laughs> เราจะยังไม่เปิด เอ้ย ขอไปทางนี้แล้วกันนะ อ้าว อะไร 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 โอ๊ย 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 มันวิ่งได้แค่นี้เหรอ เฮ้ย อะไร เราไม่ตายใช่ไหม โอ้ เลือดเต็มจอเลย ไอ้บ้า เอ้ย เอ้ย น่า อยู่ๆก็โผล่มาอะไร คือเราวิ่งได้แค่นี้จริงเหรอเนี่ย อันนี้เขาเรียกเดินไหม อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ต้อง ต้องแบบสุดเลย แต่วิ่งได้แค่นี้เหรอ โห ขอเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม ดูเหมือนผีจะวิ่งไล่นะไอตัวอุ๊ยอุ๊ยอะไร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 เลือดเลือดเต็มหน้านี่คืออะไรทำไมไม่เห็นมีผีอะไรเลยอุ้ยเดี๋ยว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 อะไรอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ยไอเราก็ หล่นเดี๋ยว เปิดไม่ได้ โอ้มันล็อก เราต้องมีกุญแจ แล้วตอนนี้เราไม่มีกุญแจเลย อันนี้มีห้องนึง อันนี้ก็มันเข้าไม่ได้ ตอนเราเปิดมันนั้นมาเราเดินชนมามันก็เปิดเลยไม่ใช่หรอวะ หรือต้องกดอะไรมั้ยเนี่ย ไม่เห็นเข้าไปได้เลยมันล็อกเหรอเอาทำไมมีแต่ห้องล็อกอะ โอ้ยเข้าไม่ได้ห้องนี้ก็ล็อก อุ้ยอะไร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 อุ้ยมือมือมือ หืม คิดว่าเราไม่เห็นอย่างนั้นเหรอแม่นางแม่นางแม่นางยืนแอบอยู่ตรงนั้นน่ะว้ายเดี๋ยวอะไร เอ้าเปิดได้แล้ว อ๋อต้อง เฮ้ยบ้าเอ้ยไอ้ ผีบ้าคือ อะไรเดินตามเรามาด้วยเหรอ คือหันหลังไปคือแบบโผล่มาอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู ตันทางนี้ตัน เออเริ่มเริ่มอ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวอะไร ติดติด โอ้บักเลย แล้วเราจะออกยังไง ออกยังไง ฮะเฮ้ยเดี๋ยวออก ติดบั๊กอยู่ผีมึงก็ออกมาเหรอ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ออกยังไงเนี่ยอย่าบอกว่าต้องเริ่มใหม่นะ จริงปะเนี่ย จริงเหรอ โอ้ยเอาเอาเอา เริ่มใหม่แล้วกันเริ่มใหม่แล้วกัน ห้องใต้ดินนะ easy ต่อโอเคมาเริ่มใหม่เลยไม่ยอมแพ้หรอกนะ ก่อนนั้นเราไปทางนู้นใช่ไหมมีสามทาง ตอนนี้ เราเปลี่ยนหมดเรามาเอาเดี๋ยว ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ อ๋อ โอเคกดกดตัวนี้นี่เองกดตรงรูปกุญแจว้ายเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผีไอ้ผีไอ้ผีไอ้ผี ฉันยังไม่ออกจากไหนมาไหนเลย แกก็ออกมาแล้วเหรอ โอเค เจอ เจอ เจอหนังสือ อันนี้ล็อก ประตูนี้ล็อก โอเค บางห้องก็เปิดได้ บางห้องก็ต้องใช้กุญแจนะคะ เอ้า เดี๋ยวประตูนั้นมันตันแค่นั้นจริงๆเหรอ อ๋อ ต้องมีกุญแจไปเปิดไง อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย เอ้ย ได้ ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่มีฉัน แต่ไม่มีอะไรเลย ทั้งนั้น ทั้งสิ้น โอเค งั้นเรามาจากฝั่งนู้นใช่ไหม โอเค ก็จะเดินมาฝั่งนี้ อันนี้ขวาลาย โอตัน อันนี้เปิดได้ไหม เปิดได้ แล้วก็ อุ๊ย กุญแจ เราเจอกุญแจแล้ว เราเจอกุญ ว้าว เดี๋ยว มือ เอาอีกแล้ว มือ เฮ้อเฮ้อ ฉันไม่ไปหรอกนะ โอเค มัน ดนตรีมันหาย ดนตรีไอ้ตื่นเต้นเราใจมันหาย ก็แสดงว่ามันไป เอ้ย ยัง ยังไม่ไป เอ้า เดี๋ยว เราจะถอยหลังหลบ แต่ถอยหลัง <laughs> ถอยหลังออกมาซะงั้นเลย ตัน ทำไมชอบเจอทางตัน เดี๋ยวตอนนี้เริ่มหลงแล้ว เริ่มหลงแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มหลงแล้ว เออ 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 ไม่มี ไม่มีนะ ไม่มีนะ แล้วมันมีทั้งผีแบบเป็นแบบหัวลอยมา แล้วก็มีเหมือนขา แล้วก็เป็นผีที่ยืนอยู่ แล้วก็โผล่มาเสื้อขาวเสื้อดำอะไรก็ไม่รู้ โห มีกี่ ว้าย เดี๋ยว ไอ้ ผี ผีเสื้อขาว อ้าว โห มันดึง มันดึงเรา ไอ้บ้าเอ้ย โอ๊ย จะบ้าตาย ตายด้วยเหรอ โอ้ เริ่มใหม่อีกแล้ว อะ easy ต่อ ขอ easy ขอ easy โอเค เปิด เปิดไว้เลย ประตูนี้ เปิดไว้ ประตูนี้ก็เปิดไว้ เปิดไว้ให้หมดเลย เราก็มาฝั่งนี้กัน ไป ประตูนี้ อ่า เปิดได้ ว้าย อ่า ห้องแรกที่ฉันเข้ามา เธอก็โผล่มาเลยอย่างนั้นเหรอ ไอ้ผีบ้า เอ้ย เฮ้ย แต่ดีนะคือจัง เอ่อ เพลงจัง เอ่อ เหมือนแบบเขาไม่ ไม่ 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 มันไม่ตกใจเท่าไหร่เพลงอะนะ มันไม่ตกใจเหมือน เอ่อ อ่า เกม เกมนั้นที่เคยเล่นนะ คือแบบซาวคือมาแบบ บึ้มบึ้ม อะไร โอ้ โอ้ ตัน ฝั่งนี้ตัน ช่องนี้ตันนะ โอเค เรามาจากทางโน้น เราก็จะมาทางนี้ อืม อ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยว เฮ้ย นี่ประตู เปิดได้ไหม ไม่ได้ ต้องมีกุญแจ เฮ้ย หายาก โอ๊ย มา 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 เฮ้ย ห้องนี้มีเลือด ไม่เข้าหรอกนะ มันมีเลือด อุบหลบก่อน ขอพักใจ นิดนึง โอ้ย เออ เอ่อ ว้าย ผี ผี ไอ้ผีหัว มันมีสามตัวเหรอ หรือว่าตัวเดียวแล้วแบบสามร่าง คือร่างหนึ่งชุดดำคือแอบ คือเราเข้าใกล้แล้วเราจะเสียเลือด แล้วก็อีกร่างหนึ่งก็คือชุดขาวมันจะโผล่มาข้างหลังเรา แล้วก็จับเรากิน แล้วก็อีกตัวหนึ่งมีแต่หัว ไอ้หัวนี่สะ มันดูเหมือนมันจะ มันจะล่าเรานะ มันจะวิ่งไล่เราได้นะ แต่ไม่เคยวิ่งหนีได้ แต่ดูเราวิ่งดิ วิ่งแค่เนี้ย เฮ้ย กุญแจว่ะ กุญแจ กุญแจ ไอ้ห้องนี้เปิดได้ อุ๊ย ไม่ได้เสียกุญแจด้วย คือดี เจอ เจอแล้วหนึ่งเล่มนะ อุ๊ย นี่อีกหนึ่ง นี่อีกหนึ่ง โอเค ห้องนี้สองเล่ม เดี๋ยว อันนี้อะไร ตู้ หลบตู้ได้ แล้วจะปิดยังไงอะ หลบ แล้วปิดยังไง เอ้า มีตู้ให้หลบแต่ปิดไม่ได้ <sighs> เออ ก็เกมมันก็ไม่น่าหลบได้หรอกเนาะ <chuckles> วิ่งหนีก็ไม่ได้ ไอ้ผีที่มันยืน ก็มันยืน เออ เอฟ เค แล้วก็ เอ่ย อีกตัวหนึ่งก็โผล่มา โอ้ตาย ที่รู้ตอน ตอนนี้เราเจออยู่สาม สามร่างนะ อ่า เรา เราเข้าใจว่าเป็นสามร่างแล้วกัน ฮึบ ฮึบ เอ้ย เอ้ย สงสัยเราต้องเปิดแล้วว่ะไอ้ห้องนี้ เฮ้ย เสียกุญแจด้วย อ้าว มา เฮ้ย ได้กุญแจคืน เฮ้ย หลบก่อน หายใจหายคอ พักหายใจหายคอ ไม่อยู่เลย เห็นไหม มันโผล่มาแล้วมันก็หาย เออ หรือว่าเป็นตอนแรกที่มัน มันจับเราได้ เพราะเราจ้องหน้ามันวะ เราต้องยืนจ้องหน้ามันแล้วไม่ ไม่ คือเราวิ่งแล้ว เรา เราขยับไม่ได้เลยตอนนั้นน่ะ อุ๊ย เจอ สามเล่มแล้ว โอเค เออ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ถึงครึ่งแล้ว โอเค เดี๋ยวตั้งแต่เราวิ่งมานี้เรายังไม่เจอห้อง เอ่อ ที่เราเกิดเลยนะ เฮ้ย อ้าย เดี๋ยวนะ โอ้ เอ้ย ฮะฮะ อะไร แบบแบบเมื่อกี้ไม่เคยเจอ โห เกินไปไหม เกินไปไหม ไอ้บ้าเอ้ย ดูนี่ เราหลงทางแล้วอะตอนเนี้ยหลงทางแล้ว หลงทางแล้วค่ะ คือเรายังไม่เจอไอ้ห้อง เอ่อ ที่เราเข้ามาเลยอะ ห้องที่ต้องออกอะ ห้องไหนวะ ฝั่งนี้เราน่าจะหา เอ่อ เปิดประตูหมดทุกห้องแล้วนะ โอเค เริ่มใหม่ตรงนี้ตัน ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้น่าจะเป็นซอยตันแล้วไม่มีห้องเชื่อมห้องไปไหนเลยใช่ไหม ใช่ โอเค โอเค เริ่มมา เริ่มจับ อุ๊ย นั่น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  อุ๊ย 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 อะไรอะ ทำไมแบบ เดี๋ยว มันทำไมเหมือน มันยืนซ้อนกันหรือว่ามันเป็นชุดขาวสีดำ ตอนนี้มันยืนหันหน้ามาหาเรา ตอนนั้นมันยืนหันหลัง อ๋อ โอ้ ยังอยู่ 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 เดี๋ยว อันนี้มันซอยตันเธอ ไอ้ผี มันซอยตัน จะยืนเฝ้าอย่างนี้ไม่ได้ ไปซะ ยังอยู่ ดูมือ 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 เห็นมือนะ อย่าว่าไม่เห็นนะ เห็นนะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะ โห เดี๋ยวเขาจะไปเมื่อไหร่เนี่ย โหย แต่ดีที่เขาไม่ไล่นะ ถ้า <laughs> ถ้าอีกเกมนี่คือตอนนี้เราตายแล้วนะ เราเจอทางตันอย่างนี้นะ โห ซอยตัน เนี่ยก็เขียนไว้ด้วยดี ซอยตันค่ะ ไปหรือยัง โอเค ไปแล้ว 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 เอ่อ ฝั่งนู้นตัน อันนี้ตัน มาซอยนี้ แล้วเราก็ ตอนนั้นเรา เรา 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 เราไปทางนู้นมาใช่ไหม นี่ประตูนี้ ประตูนี้ต้องใช้กุญแจ เปิด โอเค เรามาอีกห้องนึงแล้ว ห้า โอเค เราก้าวข้ามผ่านมา กึ่งกลาง โอ้ ตัวอะไร ตัวอะไร อย่าง โอ๊ย นั่น โอ๊ย ปุ๊บ ไอ้บ้า <laughs> เฮ้ย โผล่อย่างนี้ไม่ได้นะ คุณจะมา เอาแบบจึ้งจึ้งไม่ได้นะ คือวิ่งผ่านหน้าไปแล้ว แล้วหันหลังกลับไปยังเจออีกเหรอ เฮ้ย กุญแจ โอเค เหลืออีก สามเล่มเท่านั้น ตอนนี้ น้ำหูน้ำตาไหลแล้ว เป็นหวัดแล้วค่ะ โห ห้องนี้เธอหลอกฉันไปสองจึ้งนะ ไอ้ผีบ้า เออ ไหนดูซิ ไหนดูซิ เออ ฟอกฟอกเออ ห้องแถวนี้เราไปหมดแล้ว เราต้องหาไอ้ห้อง ห้องที่เราออกมา โอ๊ย เดี๋ยว เอาอีกแล้วไง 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 เฮ้ย ไม่มาแบบไม่มีซุ้มมีเสียงอะไรเลย อยู่ๆก็โผล่ หันไปก็โผล่ คือส่วนมากคือเขาจะมาข้างหลังเรานะ คือถ้าเราหันกลับ หันหลังกลับปุ๊บเนี่ย โผล่มาเลย ไอ้บ้า เอ้ย ห้องนี้มาแล้วนี่ ห้องนี้มาแล้ว เออ ไหน หลงจริง หลงจัง โอเค นี่ประตูพังใช่ไหม อันนี้ตัน ก็เลยระบาดฝั่งนี้ ตรงตรงเลยฝั่งนู้น อันนี้น่าจะเป็นทางตรง ดูไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ เผื่อหลุดหลงหลงลืม เผื่อเกิด ไม่เกิดนะ อันนี้เลือด เราต้องตรงนะ ตอนแรกพอเรา เราเดินมาใช่ไหม มันจะเป็นห้องเลือดปวดตรง โอ๊ย เดี๋ยว อันนี้นะ เออ ห้องที่คุณตายอย่างนั้นเหรอ ห้องนี้เหรอ ห้องที่คุณตายเหรอ ทำไมโผล่มาจัง ตอนนี้กำลังนึกภาพห้องอยู่นะคะ ห้องนี้หรือเปล่า ไม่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  เออ ห้องนี้ห้องเลือด เออ เดี๋ยว มันทำไมดูเหมือน โอ๊ย งง งงแล้ว เดี๋ยวดูมาฝั่งนี้ดู ห้องนี้เรามากันหมดแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดห้องตรงกลาง เราเลี้ยวมา อุ๊ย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  เจอ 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 ฝั่งนี้เรายังไม่มาเหรอเนี่ย แต่ประตูมันเปิดทำไมอะ หรือเราเปิดแต่ว่าเราไม่ได้เห็น เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว โอเค ทางออกของฉัน เฮ้ย เหลืออีกสองเล่ม โอเค ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เรายังไม่มาใช่ไหม โอเค ซอยแรกเลย เฮ้ย เรา อ๋อ เออ นี่กุญแจ เรามาแล้วนี่ใช่ไหม อุ๊ย อ๋อ ไอ้ผี ห้อง เอ่อ ห้องที่เราติดบั๊ก ตอนนั้นเราเปิดประตูนี้แหละเราติดบั๊ก อ๋อ ประตูมันเปิดแบบ มันเปิดมาฝั่งเรา แล้วเรา ว้าย ผีอีกแล้ว โอ๊ย เห็นไหมไอ้ผีนี่เราก็ไม่ ไม่เคยวิ่งหนีมันได้เลย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย นี่ไงห้องที่ต้องใช้กุญแจ แล้วเจออีกหนึ่งเล่ม โอเค เล่มสุดท้าย เจอกุญแจอีกหนึ่งดอก เก็บเลยค่ะ โอเค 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 เฮ้ย เอ่อ คิดว่าจำได้ ยังจำทางกลับบ้านได้ ขอให้เจอเถอะนะ สัก อุ๊ย เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ อย่างเงี้ย แหม มารัวๆ ฉันได้ อุ๊ย เดี๋ยวอะไร อะไร อะไร อะไรไปจากนี่ เดี๋ยวนะ ผีหัว คือมีแต่หัว เขาอยู่ในตู้เหรอ เราไปเปิดตู้ให้เขาออกมาอย่างนั้นเหรอ เอ้า ไม่ใช่ตู้ให้เราซ่อนเหรอ เป็นตู้ผีเหรอ <laughs> เอ้า ตาย เราก็ไปเปิด <laughs> อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมเราปิดประตูไม่ได้ <laughs> มันเป็นตู้ผีไอ้หัวมันแอบอยู่ในนั้น โอ เค ถึงไหนแล้วนะเนี่ย เออ ว้า เดี๋ยว เฮ้ย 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 มันทางตัน โห ชอบมาข้างหลังไงไอ้ผี เออ เรายังจำได้อยู่นะ ฝั่งนี้ออกไปแล้วก็เป็นทางออก เราต้องเจออีกหนึ่งเล่มอะ ใช่ไหมวะ เออ ไอ ใช่ ฝั่งนี้เราเลี้ยวฝั่งนี้ก็คือจะเป็นทางออก นะ แล้วฝั่งนี้เราจะต้องไปหา ไปเจอไปหาอีกเล่มหนึ่งอะ ไอเนี้ย ไอห้องผี เฮ้ย สมุด เฮ้ย เดี๋ยว เอ้ย อ๋อ เรามามันก็หายไป โอเค เราได้ครบแปดเล่มแล้ว เย้ กลับบ้านกันทุกคน กลับบ้าน กลับบ้านด่วนๆ ออก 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 ออกเดี๋ยวนี้ เฮ้ย นี่ไงผี ผีบ้า เออ หลอกไม่ได้เลยสิ <laughs> โห เออ มัน ก็ พอแค่นี้เลย <laughs> ถ้าหาก เอ่อ ใครอยากให้มาเล่นในอีกสองโหมดนะ <laughs> Medium กับ Hard นะ ตอนนี้เราเล่น Easy นะคะ แล้วก็มีอีกสามด่าน โห สองหมื่น เราเล่นผ่านเมื่อกี้ได้มา สามพัน โห เราต้องเล่นอีกด่านนั้นอีกกี่รอบถึงจะปลดล็อกด่านต่อไปได้ โห ถ้าใครอยากให้มินนี่มาเล่นเกมนี้อีกในโหมดที่ยากขึ้นไปอีกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้ใจไม่ไหวแล้ว ก็ขอบคุณมากค่ะที่มาฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะบลูหลอนนะ